รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันให้ลอยล่องไปไกลสุดสายตา มีอะไรมากกว่าที่เคยได้พบมา เกินกว่า
นะคะวัดที่นี่นะคะมีขนาด 10 ไร่นะคะ 88 ตารางวาค่ะลักษณะพิเศษนะคะของวัดนี้ก็คือจะไม่มีหอไตรค่ะ แล้วก็การจัดวางแผนผังที่นี่ก็คืองดงามมากเลยนะคะดูได้
เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่าเดิม ฉันเพียงอยากขอเธอ ยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ความหมายดีๆที่เราไม่อยากร่ำลา วันหนึ่งได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า
มันอัดไว้อยู่แล้ว
ยังจดจำในใจ หากตอนนี้ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เว ลา
มีมหาสีมาขนาดใหญ่ ทำเป็นเสาศิลา จำหลักรูปสีมาธรรมจักรตั้งอยู่บนกำแพงทั้ง 8 ทิศ ได้นามวัดว่า วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม แปลว่า พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้างไว้ และมี มหาสีมาสถิตอยู่
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงสร้างวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เป็นวัดประจำพระองค์ค่ะ โดยพระองค์นะคะทรงโปรดให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า ประดิษฐ์วรการนะคะ เป็นแม่กองอำนวยการสร้างค่ะ โดยวัดนี้นะคะ เริ่มสร้างในปีพุทธศักราช 2412 ค่ะ
วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดพระราชวรวิหาร สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่า เดิม ฉันเพียงอยากขอเก็บ รอยยิ้ม นี้ก่อน รู้ว่ามีความหมาย บางอย่าง ขอแค่เรา ได้นึกถึงเวลานี้
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน PAULETT นะคะ เป็นคาเฟ่ย่านเสาชิงช้าค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับวัดอะไรคะ
วัด ราชบพิธค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถไปเที่ยววัดได้นะคะ ส่วนการเดินทางนะคะก็คือนั่งรถสาย12นะคะ เพียงราคา 20 บาท แล้วก็จะถึงคาเฟ่นี้ได้แล้วนะคะ ลงตรงวัด
ราชบพิธค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอ
อาหารของร้านนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เราสั่ง ขนมเค้กแล้วก็
ช็อกโกแลตเย็นค่ะ
ใช่
ซึ่งร้านนี้คือแบบเย็นมากเลยใช่ไหมกัน
ใช
คือ่แบบดีมาก แล้วก็การเดินทางคือยอดเยี่ยมอาหารก็คืออร่อยมากนะคะ
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มีความหมาย บางอย่าง ขอแค่เรา ได้นึกถึงเวลานี้